Support ระบบส่งมาให้เหรียญนี้กดเข้าไปมาตรงนี้ที่เขาบอกเลือกหกสิบกด confirm โอเคไปรอแป๊บเดียวนะทุกเข้ามาแล้วหนึ่งนาทีแพลตฟอร์ม XCN ก็คือ ทำงานผ่านเว็บไซต์หรือจะดาวน์โหลดแอปก็ได้แต่ถ้าดาวน์โหลดแอปถ้าไม่กังวลเรื่องความปลอดภัยก็ดาวน์โหลดและติดตั้งได้เพราะเป็นไฟล์ APK เราก็เปิดเข้ามาเลยเพราะว่าจะเปิดเขาจะเปิดการซื้อขายกันแล้วเราก็เข้ามานี่การทำเงินทำงานอยู่ในนี้ นี่เป็นหน้าการตลาดให้เรากดมาที่หน้าสินทรัพย์ของเรา จับตาดูดีๆยอดเรามีตอนนี้เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสามนี่หน้าการตลาดเราเข้าหน้าการตลาดนี่ เราเข้ากดเข้าไปที่ Telegram ของเรา นี่สัญญาณการซื้อขายเปิดมาแล้วหรือจะเข้าไปที่ ไลน์ก็ได้ นี่นี่นี่ สัญญาณการซื้อขายเปิดขึ้นแล้ว สกุลเงินการทำธุรกรรม ไอ ซี พี นะ ตัวเลือกการธุรกรรมนี่พุทก็คือลงระยะเวลา หกสิบ อัตราสิบ อ่า ไอ ซี พี จำสกุลเหรียญไว้ให้ดีนะอันนี้เป็นสกุลเหรียญ ไอ ซี พี กดเข้าไปที่แอปเลย หรือเราจะเข้าไปดูที่ ไลน์ก็ได้นี่เขาจะบอกแบบนี้นี่นี่นี่ก็ก็เท่าเหมือนกัน เพราะว่านี่เป็นคณะทำงาน นี่นี่ ไอ ซี พี พุท นี่หกสิบ เนี่ยก็ตามตามก็เลย ไอ ซี พี นี่ตามรูปที่ support ระบบส่งมาให้ เราเข้าไปใน เว็บในแอปของเรา นี่เหรียญนี้ กดเข้าไป นี่มันก็จะขึ้นประมาณนี้ จากนั้นนะกด มาตรงนี้ที่เขาบอก กดมานี่เลย เลือกหกสิบ นี่เลือกหกสิบตรงนี้ จากนั้นนะกด confirm นี่มันก็จะมีเวลานับถอยหลังจากนั้นเราก็กดโอเคไปกดโอเค แล้วก็รอแป๊บเดียวนะทุกคน การเปิดการซื้อขายวันละ หนึ่ง วันละหนึ่งครั้งก็คือเวลาสองทุ่มแล้วก็กดมาดูสินทรัพย์ของเรา สินทรัพย์ของเรามันมันก็ลดลงไปเพราะว่ามันเป็นการซื้อจำนวนนั้นไป จากนั้นเราก็มาดูหน้านี้หน้าของฉันใช่ไหมให้เรากดมาที่กองทุน แบบนี้ นี่ ก็เปิดการซื้อเราซื้อไปเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดสิบสอง ลบเจ็ดสิบสอง รออีกหนึ่งนาทีเพราะว่าหกสิบวิก็คือหนึ่งนาที ก็มาดูหน้ากระดาษดูสินทรัพย์ นี่ เข้ามาแล้ว แป๊บเดียว จากเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เป็นเป็นเจ็ดร้อยหกสิบสอง อ่าได้เงินง่ายมาก แล้วเรามาดูกองทุนอีกครั้งหนึ่งนี่บวกมาแล้วทุกคนหนึ่งนาที บวกเข้ามาสามสิบเก้าเมื่อวานสามสิบเจ็ด เมื่อวานบวกสามสิบเจ็ด วันนี้บวกสามสิบเก้า โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ ซื้อขายวันนี้แป๊บเดียว จากนั้นเรา จะพูดเรื่องการถอนเงิน การถอนเงินนะสมาชิกหลายท่านก็อาจจะ เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าการถอนเงินถอนจำนวนทั้งหมดที่เรามีอยู่ในที่เราเห็นนี่ได้ไหม มันไม่ได้นะครับเพราะว่า มันต้องเอาไว้ในระบบห้า เอาไว้ในระบบเท่ากับจำนวนฝาก แล้วเพราะว่าจำนวนฝากมันต้องใช้ทำงานต่อไงมันเป็นแบบนี้ตัวอย่างว่าในระบบเขา เขาออกแบบมาก็คือถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถอนขั้นต่ำนะ แล้วหักต่อครั้งหักค่าธรรมเนียมต่อครั้งก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการถอนก็คือการคำนวณแบบนี้เอาสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีก็คือเจ็ดร้อย หก สิบสอง ลบยอดที่เราเติมเข้ามาห้าร้อย ถ้าเราเติมเท่าไหร่เราก็มาลบเท่านั้นเอาสินทรัพย์ทั้งหมดนั้นลบ ยอดที่เติม มันก็เหลือเท่าไหร่ทุกคน เหลือ สองร้อย หกสิบสองหรอมันเหลืออยู่ สองร้อยหกสิบสอง แล้วเอาสองร้อยหกสิบสองลบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าค่าค่าธรรมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำนวณดูที่ว่ามันเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็เอาสองร้อยหกสิบสองที่เรามีหลังจากลบ ยอด เติมแล้วลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยอดที่จะเข้าบัญชีเราก็คือสองร้อยยี่สิบสองบาทถ้าเราถอนตอนนี้นะ อันนี้ อธิบายการถอนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังใช้อยู่คนที่สมาที่เป็นสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเราก็ปะ ดูก็ประมาณนี้ตามนี้เลย เราก็ถือว่าจบการซื้อขายวันละรอบวันต่อไปอีกเราก็มาทำมาเปิดการซื้อขายอีกก็เข้าติดตามกลุ่ม Telegram หรือว่า ไลน์ Official ของเขา มันจะมีทั้ง ไลน์ ทั้ง Telegram อย่างเป็นทางการ นี่ผมเล่นมาประมาณสี่วันมั้ง สี่ห้า วันนี่ก็บวกมาทุกวันบวกมาทุกวัน โอเคนะครับ คลิป อี พี นี้ง่ายๆ บ๊ายบาย อี พี หน้าหากเพื่อนๆสนใจอยากเล่นด้วย ผมจะทิ้งลิงก์สมัครพร้อมกับไลน์กลุ่มและ Telegram Official ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ หากสนใจเล่นฟรีก็สมัครทดลองระบบได้ ส่วน การแนะนำก็ดูคลิปก่อนหน้านี้วิธีการสมัครต่างๆ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคนะครับ คลิป อี พี หน้าหากมีโอกาสเดี๋ยวจะทำการถอนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ บ๊ายบาย